เคาะเรียบร้อยแล้วประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสามหกสี่ รอบที่หนึ่งงวดที่สิบ ก่อนจะไปรับชมรับฟังท่านใดที่ยังไม่กดติดตามฝาก Tida Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยการกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆเป็นกำลังใจให้ Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจ้า ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขออนุญาตอ่านในหลักใจความสำคัญเลย ข้อที่หนึ่ง ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสามหกสี่ รอบที่หนึ่ง งวดที่สิบ ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต หกสามหกสี่ ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบ มกราคม หกสี่ นะคะสำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆนะความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทหนึ่งสตางค์ สาม ข้าวเปลือกเจ้าตันละ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทห้าสิบแปดสตางค์ สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบห้าบาทแปดสิบสี่สตางค์ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบหกบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ค่ะ ข้อสอง การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่สิบ ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกสี่ ดังนี้ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ สองพันสามร้อยเก้าสิบหกบาทห้าสิบเก้าสตางค์ สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ สองพันหนึ่งบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ สาม ข้าวเปลือกเจ้าตันละ ห้าร้อยหนึ่งบาทสี่สิบสองสตางค์ สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งร้อยสิบสี่บาทสิบหกสตางค์ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวตันละ สี่ร้อยแปดสิบสามบาทสี่สิบเก้าสตางค์นั่นเองค่ะ จบข่าวขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย